สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็ก พามาติดตามงานหลวงอีกเช่นเคยครับกับคลิปนี้ นี่ครับ เคส CX 2104 นี่ทำงานคู่กันกับโกเบโก้ SK 200 SM ครับ หรือว่า Mark 10 วันนี้เหวี่ยงดินแข็งแล้วครับ วันก่อนนี่ช่วยกันเหวี่ยงขี้ตม วันนี้ลุยดินแข็งแล้ว ภาพก็ค่อนข้างไกลนะครับ เอ๊ะเจ้านี้นี่จะไม่ใช้รถจริงๆครับ ต้องสอบถามผู้รู้หน่อยว่า ระหว่างใส่รถดำกับไม่ใส่เนี่ยไหนดีกว่ากันครับ อันไหนดีกว่า อันไหนเร็วกว่า โอ้ป่าชาติมาครับนู่น กลางร่มลายๆนู่นแหละ ทำงานกันเป็นคู่ครับ ฝั่งข้างหลังผมก็จะเป็น อีกหนึ่งคู่ครับโคมัสุกับ200รุ่น8เป็นงานเหวี่ยงขี้ตม เดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้ก่อนครับ กับงานดินแห้ง เหวี่ยงขึ้นคันคูแล้วครับตอนนี้ ปุงกีเคสกับโกเบนี่คนละเรื่องกันเลยครับ <laughs> เรื่องรูปทรงนะ ส่วนความใหญ่นี่น่าจะเท่ากันครับ แต่รูปทรงนี่คนละอย่างกันเลยครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนตักดีกว่ากันนะ เพราะว่ายังไม่เคยขับเคสเลย แต่เจ้าของบอกว่าประหยัดน้ำมันนะครับ เคสนี้ เชื้อเพลิงนี่จะประหยัดกว่าเขาประมาณ โอ้เยอะอยู่ เห็นเจ้าของว่าบอกว่าเยอะนะ อยู่ที่คนขับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีผลครับ คนขับทำให้ประหยัดได้ก็ประหยัดครับ บางคนเร่งไม่ค่อยแรง แต่งานก็ ออกนะ แต่ไม่จำเป็นต้องเร่งเต็มสูบ แต่บางคนบอกว่าเมื่อย ถ้าไม่เร่งเต็มสูบนี่เมื่อย มันจะช้า ทำให้ล้าในการขับ หลายคนก็หลายอย่างหลายมุมมองหลายความคิดครับ โอ้เมื่อคืนนี่ เสี่ยคิง 3K ครับกลับจากเกาหลีหลายเดือนแล้วแหละแต่มาที่โทรหนึ่งครับ ไม่ว่างไปหาเลยครับเมื่อคืนติดเลี้ยงหลาน <laughs> โอ้ต้องขอโทษขออภัยเสี่ยคิงด้วยนะครับ คิดถึงเหมือนกันแหละแต่ต้องรอโอกาสหน้าครับเผื่อได้เจอกัน เมื่อเช้าว่าจะไปหาทักไปก็ไม่เห็นตอบ ไปเกาหลี5 ปีครับเสี่ยคิง คิง 3K Channel ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับเกาหลีคืนหรือเปล่า บางคนก็ว่าใส่รถดำใส่10 ล้อจะเร็วกว่าบางคนก็ว่าทอยเร็วกว่า ไม่ ชักจะไม่แน่ใจว่าอันไหนมันจะเร็วกว่ากันนะ ต้องถามผู้มีประสบการณ์ครับใครมีประสบการณ์ช่วยบอกหน่อย ว่าอันไหนเร็วกว่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายอันไหนจะสูงกว่าครับ แต่ถ้ารถดำนี่ตักครั้งเดียวนี่ถึงที่เลย แต่เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่แมคโครก็ตักครั้งเดียวก็ถึงนะแต่ต้องหลายคัน <laughs> วันก่อนน้ำท่วมครับฝนมาน้ำเต็มครับนี่ โอ้เสียภู นี่ครับจับปลาครับ โอ้ ปลาเยอะครับปลาเยอะ เพิ่งสูบแห้งครับ สูบประมาณ2 วันนู่นแหละน้ำเต็มเลยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ